สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณนนท์ คูณภาค ครูศูนย์การเรียนรู้ สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูสกร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลทั่วไป สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ตั้งอยู่ที่อาคารหลังเก่าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน หมู่ สอง ตำบลหนองทันน้ำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางสาวณนนท์ คูณภาค ครูศูนย์การเรียนรู้ ประจำที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองทันน้ำ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองทันน้ำ ภายใต้การบริหารโดย นางสมฤทัย ด้ามทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดข้าวปุ้น นางสาวมยุรี คำสุนี ตำแหน่งครู นางสาวณนนท์ คูณภาค ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ นายทวีชัย สิมเยอ ประธานองค์กรนักศึกษา สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ และอาสาสมัคร สกร ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐาน สกรระดับตำบล จากระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน และมีการจัดทำบันทึกรายชื่อผู้เข้าใช้บริการ สกรระดับตำบล และสมุดตรวจเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จและการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบล สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบล และสรุปรายงานผลการดำเนินงานของ สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด เจ็ดสิบ คน แบ่งเป็นระดับประถม หนึ่ง คน ระดับม.ต้น ยี่สิบแปด คน ระดับม.ปลาย สี่สิบเอ็ด คน สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าสอบปลายภาคมากกว่า หนึ่ง รายวิชาขึ้นไป สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีนักศึกษาร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาของภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีนักศึกษาทั้งหมด เจ็ดสิบ คน จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน จำนวนนักศึกษาที่ขาดสอบทั้งหมด สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับ ทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ทั้งหมด สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีจำนวนผู้จบหลักสูตร กิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บรรลุเป้าหมายเมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกรระดับตำบลหนองทันน้ำจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน
ไหนล่ะน้องเกล น้องเกลได้นมหรือยัง
บรรลุเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสกรระดับตำบลหนองทันน้ำ
หืม
ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม เข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร และร่วมเป็นวิทยากรให้กับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการสำคัญประจำปี โครงการพิเศษต่างๆ
ค่ะ
ตามนโยบายเร่งด่วน
อืม เอาคนค่ะคนทีนี้
และจุดเน้นของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานผลการดำเนินงานประธานองค์กรนักศึกษา สกรระดับตำบลหนองทันน้ำ และอาสาสมัครสกรนายทวีชัยสิมเยอ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ